สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force นะครับในวันนี้พี่จะมารีวิวกล้องจับความร้อนนะครับมีน้องๆขอมาว่าเออกล้องใหม่จับความร้อนมันดีไหมเป็นยังไงบ้างมา เออหลายคนสงสัยว่ามันมองผ่าน smoke ผ่านควันได้หรือเปล่ามาเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเลยบางคนก็บอกว่าเออมันก็มองเห็นควันนะพี่บางคนก็บอกมันจะไปเห็นได้ยังไงละควันบังซะขนาดนั้น มาเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเลย Thermal Vision นะครับกับ Thermal Scope ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นคูณแปดนะครับใส่ปืนกระบอกนี้ไม่ได้ เราลองอะ เอา holographic มาก่อนก็แล้วกันประมาณนี้ มา เมื่อมองผ่าน scope จะได้ประมาณนี้นะครับนี่จับความร้อนได้แล้วถ้าเกิดเราปาควันล่ะ เออเดี๋ยวนะ อ้าว โหมดนี้ใช้ skill ไม่ได้เหรอ เอ้า โหมดนี้ใช้ skill ไม่ได้ ว่าจะลองทดสอบดูหน่อยว่าปาควันแล้วมันเห็นหรือเปล่าปะโท โอเคไปลงสนามจริงกันเลยดีกว่าเออมันทดสอบในนั้นไม่ได้นะบ้าจริงว่าจะปาควันดูซะหน่อยว่ามองเห็นหรือเปล่าโอ้ยนี่ใครคอมเมนต์อะไรได้กินฮีอะไร โอเคครับผมจะเลือกเป็นหมอก่อนนะครับผมเพราะว่าหมอมัน smoke เยอะเออมาดูซิเริ่มจาก scope เล็กสุดเลยนะครับ holographic version ส่องความร้อน เอาควันไปเลย นี่มองเห็นหรือเปล่าครับ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้ <laughs> มืดตึ๊บ มันอาจจะไกลเกินไปนี่มีควันอีกไม่เห็นนะครับผม เออไม่เห็นนะ ถ้าเกิดเราอยู่ในควันล่ะ ควันนี้ก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับอุ้ย เฮ้ยอะไรแดงๆวะเมื่อกี้ เหมือนจะเห็นหรือเหมือนไม่เห็นกันแน่ เออเออเอาหมอเป็นไรเนี่ย นอนตายตาเหลือกเลย <laughs> นี่นะครับก็สรุปก็คือไม่เห็นสโมกอ้า ยังพูดไม่จบเลยไอ้บ้านี่ อันแน่ มีตัวอะไรเอ้ยอะไรว่าอยู่ๆก็วาร์ปตรงนี้เอ้ยตัวอะไรอะเมื่อกี้ <laughs> อยู่ๆก็วาร์ปโผล่มา มองไม่เห็นนะครับโอเคไม่เห็นจริงๆด้วย
Get some shade.
อุ้ยแต่ถ้าเป็นขอบขอบสโมกเห็นเห็นอยู่ป่ะเมื่อกี้ เหมือนขอบขอบจะเห็นนิดนึงนะครับผม โอ้แต่ว่า ถ้าขอบขนาดนั้น เราก็โดนเห็นเหมือนกันน่ะ อุ้ยอุ้ยในบ้านในบ้านในบ้าน อ้า เอาเดี๋ยวอะไรวะ <laughs> คุยไปคุยมายึดได้เฉยเลยอะไรวะเนี่ยเอ้าเรายึดจุดได้แล้วเหรอ เอ้าเดี๋ยวนะแต้มมาที่หก ได้ไงฟะ โอเคครับเรามาลองกระบอกต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นกระบอก กระบอกไหนแล้วว่าผมแต่งเอาไว้ลืมเดี๋ยวนะเออนี่ พี ที อาร์ สามสิบสอง นะครับก็คือสโคปจับความร้อนอันที่สองระยะกลางนั่นเองต่างจากระยะใกล้หรือเปล่ามาดูกันนี่เห็นเปล่า ซูมได้นะครับกดตัว N ได้สองระยะเลยกล้องจะขาวๆหน่อยนะ และกล้องตัวนี้มองเห็นควันไหม โหทำไมมันดูยากกว่าอันที่แล้วอีกอะ อุ้ยผมว่าอันเล็กดูง่ายกว่านะมันแดงๆอันนี้มันขาวๆอะ โอ้อ้าวเดี๋ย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 วยังพูดไปจบเลย ลองดูครับผ่านสโมกได้ไหม ไม่ได้นะครับหนักกว่าอันเมื่อกี้อีก <laughs> อือหยอ เคาะ โอ้ เล่นยากแค่สโคปนี้ อืม ไปลองเข้าไปใกล้ดูนะครับผมโอ้นี่ไงใกล้พอแล้วเต็มหน้าเลย <laughs> โอเคครับระยะกลางก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมลองแบบวิ่งใส่ระยะใกล้ๆดูนะว่ามันใช้ยากหรือเปล่าถ้าเกิดแบบประชิดประชิดหน่อย อันนี้คูณเอาคูณสองก็พอมา ผมจะเปิดอันติวิ่งเข้าไปนะครับผม ลองไหลดู โอ้โหถ้ามีสโมกอยู่ข้างหลัง มองแทบไม่ออกเลย <laughs> มันกลืนกันไปหมด โอ้อะไรวะ เอาเพื่อนแตกแล้วลุกขึ้นมาก่อน เอออย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน ขอรีวิวสโคปก่อนเพื่อน นี่ไง โหถ้ามีควันอย่างนี้มองไม่เห็นเลยครับ โหแต่ว่า มันก็ชัดอยู่นะ ชัดอยู่ไหม มองไม่เห็นเลย โอ้ อะไรวะนั่นอ่ะอุ้ย warp ได้อะไรวะเมื่อกี้ อุ้ยศัตรู warp เออแต่มันช่วยได้เยอะนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากแบบ อยู่ประจำจุดแล้วก็แบบไม่อยากจะเล็งอะไรเยอะนะครับนี่ก็ มองเอาอะไรว่ามองไม่เห็นเลยควันขาวๆ <laughs> โอ้เอาตายเฉยเลยโดนได้ไง นิ่งไหมครับสโคปผมแต่ง โหแล้วคือ ไอ้นี้ประเด็นข้อเสียใหญ่ๆของสโคปนี้เลยนะ คุณดูดินอกจากตัวจะขาวแล้ว เป้าเรายังขาวไปด้วยมันจะทำสีขาวทำไมวะ ทำสีอื่นดิแล้วมันก็ขาวกันหมดอะดิดูดิเล็งยากไหมล่ะอืมกลืนกันไปหมดเลยเป้าก็ขาวศัตรูก็ขาวควันก็ขาว โอ้โหขาวหมดเลย ขาวไปแล้วทุกอย่าง ยังกับทาแป้ง โอ้ย ตายดีกว่า โอเคครับต่อไปก็ นี่เป็นสโคปจับความร้อนคูณแปดนะครับระยะไกลที่สุดเลยเออผมใส่ไว้ในกระบอกกระบอก เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับไปลองดูสิ จะเป็นยังไง นี่ ได้ระยะเดียวนะครับคูณแปดโอเค อ๋อคล้ายๆกับโฮโลอันเล็กสุดนะครับศัตรูกับเพื่อนเราจะเป็นสีแดงๆอุ๊ยเสียงอะไรวะ <laughs> ตกใจหมดเลย
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
ไหนดูสิ ขอเล็งหัว โอ้โหแค่ควันดำๆก็มิดแล้วครับนี่ ควันดำๆจางๆตรงนี้นะครับเอาสโคปมองไม่ทะลุควันนะครับโอ้โหแย่แล้ว โหใช้โคตรยาก มันจะต้องแบบเป็นพื้นที่ที่เคลียร์มากเลยนะอุ้ยใครยิงวะ มันจะสู้กับผมเหรอมาดิ อ้า <laughs> อาจจะต้องอยู่บนเขานะครับเออนี่อยู่บนเนินแบบนี้ ไหนดูซิ โอ้โหมองยากโคตรเลยว่ะนั่นศัตรูอ่ะนั่นอ่ะ ศัตรูจริงด้วยโอ้โหมองยากนะ
Keep neutralizing all enemy forces.
ศัตรูอยู่หลังควันนิดนึงก็คือมองไม่เห็นเลยครับ หายไปแล้ว นี่นี่โผล่หัวมาแล้ว ไหนวะ โหยากยากยาก ไม่ง่ายนะครับสโคปจับความร้อนเนี่ยเอาจริง มีอีกไหมเหยื่อ อุ้ยนี่ไงเหยื่ออือหือระยะนี้ไม่พลาดอยู่แล้ว
Launching an assault on
อืมอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  แวบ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 โอ้มีควันจบเลยครับ ถ้ามีควันแบบนี้ ไม่สามารถจริง
Be glad to see me.
ๆอะไรวะ เฮ้ย
Reloading.
ใครมาสแกนผมอะ เอาหวัดดีตัวเอง เอ้ย โอ้ โอ้ย ควันอะไรวะควันรถนี่เองบัง บังสมิธเลย โอ้ย โอเคครับรีวิวสโคปก็ประมาณนี้เอ้ย มันเอาไปใส่ปืนพกได้ไหมไม่น่าได้แน่เลยไปลองดูหน่อยนะ ปืนพกปืนพกติดได้หรือเปล่าอ่ะ โอ้ติดไม่ได้นะครับปืนพกติดได้แค่สโคปเล็กเท่านั้น แล้วกระบอกนี้ล่ะกระบอกนี้ผมว่าน่าจะได้แน่เลย กระบอกในตำนานนะครับ นานมากกว่าจะยิงคนโดน <laughs> โอเคติดได้นะครับ ติดได้สาม สามสโคปเลยไหม อ๋อไม่ได้นะครับได้แค่ระยะกลางกับระยะใกล้เท่านั้นเอง เออ โอเคครับสำหรับรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็มองผ่านควันได้เล็กน้อยนะครับถ้าเกิดควันแบบว่าจางๆส่วนระยะกลางกับระยะไกลนะครับโอ้โหแค่มีควันบางๆก็มองแทบไม่เห็นแล้วสรุปว่ามันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะสโคปความร้อนอันใหม่เนี่ย <laughs> เออมันเล่นยากเหมือนกันนะใครหาว่าขี้โกงนี่ก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะเอาจริงอะ โอเคครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้าเงย